สวัสดีครับกิตติครับอยู่ในโครงการของ แสงสวรรค์ค้าไม้นาโพทุ่งสงนครศรีธรรมราชครับอยู่ติดถนนนะฮะนี่สี่เลน นะฮะถนนเพชรเกษมครับขาข้างเทพ ทุ่งสงใกล้นิดเดียวครับ แนะนำบ้านหลังนี้ครับบ้านทรงโมเดิร์นครับขนาด 3x6 นะฮะหลังนี้นะครับพื้นที่ใช้สอยก็18 ตารางเมตรครับ บันไดนะยังไม่ประกอบเอาขึ้นไปตั้งข้างบนนะ ทรงโมเดิร์นหลังคามุงได้เมทัลชีทครับ นี่ฮะฝาแป้นเกล็ดช่วงหน้าน่ะระเบียงน่ะ3 เมตรลึก1.50 เมตร ตรงห้องน้ำก็3 เมตรลึก1.50 เมตรตรงห้องนอนก็3 เมตรครับ หน้าต่างมี3ช่วงครับฝั่งบ้านตัวบ้านนะฮะ1ช่อง2ช่องก็คือปิดเปิด ช่องตรงห้องหน้าห้องน้ำก็1ช่องครับหลังห้องน้ำก็คือทาง พื้นที่ใช้สอยก็มีประตูเปิดไว้ข้างหลังด้วย สำหรับต่อเติมทำห้องครัวครับ เสานี่เป็นเสาไม้ครับ ไม่มีโครงเหล็กผสมนะครับ เสาไม้เนี่ยก็คืออยู่ที่ประมาณเสาหน้าห้า เสาหน้าห้าครับ ผมเดินมาทางด้านขวาแล้วครับ วันนี้ก็เอามาฝากอีกแล้วครับ นี่ฮะด้านซ้ายครับดูด้านซ้ายครับชื่นชอบแบบนี้วางหัวไร่ปลายนาทำรีสอร์ทได้ครับ ทำกุฏิพระหรือว่ากุฏิแม่ชีได้เลยนะครับ เอาไปจัดสวนครับทำเป็นที่อยู่อาศัยฮะอยู่คนเดียว1ระเบียง1ห้องนอน1ห้องครัวแล้วก็1พื้นที่ใช้สอยหน้าห้องครัวหน้าห้องน้ำพูดผิด ขอทวนใหม่ครับผมพูดผิดไปนิดนึงครับ1ระเบียงครับ ระเบียงก็คืออันนี้ก็ บันไดมาตั้งไว้ครับ1ระเบียง1.50 เมตรคูณ3 เมตรครับ ลักษณะการทำฮะนี่ฮะ นี่ทรงโมเดิร์นนะครับอีกหลังเมื่อกี้ที่เคยลงคลิปไว้ก็คือทรงกองจั่วซ้อนหน้าหลังคาครับ ฝ้าเพดานเหมือนกันนะ ประตูสไลด์ครับตรงนี้1.50 เมตรคูณ3 เมตรนะครับห้องนอนก็3 คูณ 3ครับ หน้าต่างห้องนี้ไม่สไลด์ครับเป็นห้องปิดเปิดครับระบบไฟพร้อม ฝ้าเพดานรูปทรงสี่เหลี่ยมครับ1หลุม นี่ฮะ แล้วก็มีพื้นที่ใช้สอยครับก็คือหน้าห้องน้ำครับ1 เมตร 50 คูณ 1 เมตร แล้วก็มีประตูไปข้างหลังนะฮะ ฝ้าเพดานก็อย่างที่เห็นระบบไฟพร้อมประตูก็เปิด5ไว้ห้องน้ำยังไม่ได้เสร็จครับแก้ปูกระเบื้องแก้ตีสมาร์ทบอร์ดไว้ ห้องน้ำก็1.50 เมตรคูณ2 เมตรครับ นี่ลักษณะของห้องน้ำนะโอเคครับ ผมสรุปบ้านหลังนี้ให้ฟังครับทรงโมเดิร์นนะ วันนี้ถือกล้องลำบากมากครับเพื่อนๆอย่าว่านะ คือก็วางเข้าของเกะกะนะฮะบันไดก็ยังไม่ได้ประกอบก็เลยเป็นอย่างนี้ นะครับทรงโมเดิร์นหน้ากว้าง3ลึก6ก็เป็น18ตารางเมตรครับ มี1ระเบียงครับ มี1ห้องนอนและ1พื้นที่ใช้สอยหน้าห้องน้ำครับ1ห้องน้ำครับเมื่อกี้บอกห้องครัวขอโทษด้วยครับพูดผิดครับ สนใจก็โทรตามเบอร์ที่ให้ไว้ครับวันนี้ต้องลาก่อนครับอย่าลืมกดติดตามนะครับสวัสดีครับ